วดลงบ้านเหรอ มาแถวบ้านบ่อยต้องเจอแล้วแหละโอ้จริงเหรอหนึ่งไม่รู้ว่าพี่พลอยอยู่ตรงไหน แล้วหนึ่งไปบ่อยอยู่กับพวกหนึ่งอยู่กับพวกพี่ไอซ์ล่ะค่ะไม่ทราบค่ะหนึ่งไม่รู้ค่ะไม่ได้อยู่ในสำนักเต็งหนึ่งแล้วต้องไปถามคนที่อยู่ในสำนักเองนะคะรบกวนไม่มาถามหน้าพื้นที่ของหนึ่งนะคะฮานอยวันนี้หน่อยค่ะได้เลยค่ะใครแคปหน้าจอไม่ทันเดี๋ยวให้ใหม่นะคะ หนึ่งจะบอกว่าหนึ่งไม่รับโปรโมทเว็บเลยนะปัจจุบันนะคะไม่รับเลยเนาะถามว่าอยากได้เงินไหมอยากได้ค่ะแต่เมื่อมันผิดกฎหมายก็ไม่ทำค่ะ แถวบ้านน้องไอซ์แหละเอ้าจริงป่ะพี่พลอย โอ้หนึ่งไปเมื่อคืนเพิ่งไปมาเองนะไปเล่นไพ่มาเอง <laughs> เมื่อคืนเพิ่งไปเล่นไพ่มาเองฮานอยใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดนะคะ ฮานอยใครแคปหน้าจอแล้วกดเลขเจ็ดมานะคะ ขอบคุณนะคะแม่หนู เอฟ ซี พี่ขอบคุณนะคะคือ อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครนะเอาแค่เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขแล้วเรา happy เราทำพอนะคะวัดตัวเองกับตัวเราเองในอดีตกับตัวเราเองในเมื่อวานนะคะล้มแล้วลุกขึ้นนะคะล้มแล้วต้องลุกให้ได้ต้องลุกให้ขึ้น เมื่อวานให้ฮานอยเม็ดเดียวสี่เก้าสามออกสี่สามหนึ่งก็จะให้เม็ดเดียวแบบนี้ไปตัดเล่นเอาใครเป็นสายวิ่งสายรูดก็วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะเนี่ยอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยพูดให้ฟังเลยแบบหลาย